ทำไมต้องซักพรมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันแล้วจะเข้าใจนะครับ ว่าทำไมถึงต้องซักพรมแบบรื้อนะครับ ตัวถังนะครับที่บอกว่าทำไมถึงต้อง แกะออกมานะครับ ก็จะเห็นสิ่งต่างๆนะครับ เห็นไหมครับน้ำ ที่ซักพรมนะครับ ก็จะดำแบบนี้นะครับ Birdtornado รถมือสองนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาทำการรื้อซักภายในนะครับมิตซูบิชิปาเจโร่ด้านหลังนะครับ ลูกค้าเอามาให้ทำความสะอาดซักพรมนะครับ ยังไม่เคยซักเลย แล้วก็ดูคลิปมาก็อยากจะให้แกะทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมถึงต้องแกะนะครับ เพื่อเอาพรมมาซักด้านนอก สะอาดกว่าซักในยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน อันนี้จะเป็นขั้นตอนแรกนะครับ หลังจากรับรถมาแล้วเนี่ย เราจะทำการ รื้อพรม หรือเบาะนะครับ เบาะจะเลือกไปก่อนนะครับ แล้วก็มาถอดชิ้นส่วนพลาสติกต่างๆนะครับ อะไรที่มันอยู่ใต้พลาสติกใต้พรมนี่ ทำไมถึงต้องแกะนะครับ จะเห็นแบบนี้เลย นี่นะครับ ชิ้นส่วนพลาสติกนะครับ แกะแล้วไปไหนเอามานี่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการนำไปล้างให้นะครับ ทุกชิ้นเลยแบบนี้นะครับ นี่ เห็นไหมฮะ อะไรที่มันอยู่ด้านในก็จะเห็นหมดนะครับ แบบนี้ ทุกชิ้นนะครับ แล้วก็เวลาแกะเป็นสิ่งที่ลูกค้าถามตลอด หักไหมประกอบเหมือนเดิมไหมนะครับ เวลามัน มีอะไรเสียหาย มันจะเสียหายที่ตัวนี้นะครับ ก็มีเปลี่ยนนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนให้ตัวละไม่กี่บาทนะครับ ตรงอื่นมันจะไม่ได้แตกอยู่แล้วนะครับ เพราะจุดยึดมันจะอยู่ที่พวกนี้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ทำได้ หลังจากเอาบอกไปแล้วนะครับ รถก็จะโล่งนะครับ ก็จะเห็นนี่เลยเห็นไหมครับ สิ่งที่อยู่ ใต้พรมนั่นเองนะครับ คันนี้นะครับ ก็จะเจอส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นดินแดงในรถค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ เดี๋ยวถกพรมมาน่าจะเห็นเยอะนะครับ เราก็จะเห็นอยู่ตามนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผงประตูนะครับ เดี๋ยวเราจะฟอกให้นะครับ พวกงานภายในนะ ก็จะทำการฟอกครับ หลังคาคันนี้นะครับ เดี๋ยวก็แกะออกนะครับ แบบนี้เราก็จะแกะพวกมือจับไฟทั้งหมดนะครับ ออก ไม่มีปัญหานะครับ นี่ แล้วเดี๋ยวก็เอาไปซักด้านนอกนะครับ พวกนี้ อันนี้นะครับ คือสิ่งที่อยู่หลังแผงประตูนะครับ จะเห็นเลยนี่ดินหมดเลยนะครับ ดินแดง เดี๋ยวเราต้องทำความสะอาดให้นะครับ มองฝั่งนี้นะฮะ เหมือนไม่มีอะไรนะครับ อ่า เห็นไหม พอเราเปิดมาปุ๊บ นี่เลยนะครับ ที่เราอยู่ในรถเราหายใจกันนะครับ สายเบลต์นะครับ พวกนี้นะครับ เราจะแกะออกนะ แล้วเดี๋ยวเราจะซักให้ด้วยนะครับ ทุกเส้นนะครับ นี่เราแกะออกได้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่อันตรายนะครับ อ่า แกะออกมาปุ๊บเนี่ย เห็นไหมฮะ ไม่มีอะไรเสียหายแน่นอนนะครับ ถ้ารถปีแบบนี้นะ เห็นไหม ก็แกะได้ปกตินะครับ อันนี้คือขั้นตอนซักพรมนะครับ เราก็จะลงน้ำยาซักพรมไปนะครับ แล้วก็ซักนะครับ น้ำยาพวกนี้ก็จะทำความสะอาดพวก สิ่งสกปรกที่อยู่ในพรมนะครับ พวกเอ่อคราบกาแฟนะครับ หรืออะไรต่างๆนะ ก็จะซัก อันนี้ก็จะเป็น พรมด้านหลังนะครับ อันนั้นจะเป็นหลังคานะครับ เดี๋ยวก็จะมาขึ้นราวแล้วก็ทำการซักนะครับ เห็นไหมครับ น้ำ ที่ซักพรมนะครับ ก็จะดำแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ขั้นตอนการ ซักหลังคานะครับ ตอนนี้นะครับรื้อเรียบร้อยแล้ว ตัวถังนะครับ ที่บอกว่าทำไมถึงต้อง แกะออกมานะครับ ก็จะเห็นสิ่งต่างๆนะครับ อ่า อันนี้หลังคานะครับ หลังคาก็แกะให้เลยนะ แบบนี้เลย เต็มระบบนะครับ เดี๋ยวซักให้นะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดตัวถังนะครับ เราก็จะดูดฝุ่นก่อนนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวจะทำการล้างตัวถังให้นะครับ เอาฝุ่นชิ้นใหญ่ๆออกก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเล็กๆเราใช้ น้ำยานะครับทำความสะอาดตัวถังถูเอาครับผม อันนี้นะครับ ก็หลังจากที่เราทำความสะอาดพวกดินแดงนะครับ ออกไปนะครับ เราก็ต้องทำการลงน้ำยาถูทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่เป็นดินแดงนะนี่ คลีนออกไปนะครับ อันนี้จะเป็นชิ้นส่วนพลาสติกต่างๆนะครับ ที่ทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่จะเห็นว่าสะอาดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราทำการประกอบกลับไปเหมือนเดิมนะครับ ชิ้นนี้ แล้วก็จะลงน้ำยาเคลือบให้อีกหนึ่งรอบครับ อันนี้ทำความสะอาดเบาะนะครับ เราก็จะมีน้ำยาฟอกนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเบาะหนังนะครับ ก็จะใช้ นี่ดูน้ำนะครับ ที่ทำความสะอาดเบาะหนังนะครับ แล้วก็เป่าให้แห้งนะครับ พวกนี้ต้องเป่าให้แห้งเลยนะ ตอนนี้นะครับ ก็เริ่มประกอบพรมประกอบเบาะนะครับ ใส่พรมลงไปนะครับ แล้วก็ติดตั้งชุดเบาะ หลังคานะครับ ที่ซักแล้วนะครับ ก็จะขาวแบบนี้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเราก็ เช็ดเก็บงานอีกรอบนะครับ แล้วก็ลงน้ำยานะครับ ตอนนี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า คลีนนี่ใสเลยนะครับ แล้วก็ในรถนะครับ ตอนนี้จะเป็นกลิ่นหอมเหมือนผ้าที่เพิ่งซักนะครับ ดูนะครับ ให้ดูนะใหม่เลย แล้วก็ กลิ่นอับในรถหายนะครับตอนนี้จะเป็นกลิ่นเหมือนผ้าเพิ่งซักไว้นะครับ เราก็จะคลีนให้แบบนี้ใสเลยนะครับนี่ นะครับแล้วก็ที่สำคัญนี่เหมือนเดิมนะครับซอกพวกนี้ เราจะล้างให้หมดนะครับซอกสะสมนะ หมดเลยนะครับเราคลีนให้นะนี่ ที่เหลือก็จะเป็นพวกคราบตะกันที่ไม่ออกเล็กน้อยนะครับ สีเงาฉ่ำนะครับ นี่ภายใน เบาะนี่ใสเลยนะครับแต่เวลาเราฟอกแล้วนะครับ นี่ สะอาดเลยนะครับนี่ ซอก เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Pajero คันนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่อยากเอารถมาทำความสะอาดกับเรานะครับติดต่อได้ในเพจเลยนะครับขอบคุณครับ
Birdtornado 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 รถมือสองต้อง Birdtornado รถมือสองต้อง